ทางฉันเอง ทุกคนมีอัตตา ยิ่งยโสเชื่อมันแข็งกร้าว นอนอ่อนบ้างตามเหตุตามผลทุกคน ยับมาคุยกันพูดกัน บางครั้งยังโอเค ใครไม่เชื่อ ไม่ทำตามว่าผิด ว่าเลวถูกหรือยัง คิดดูดีหรือยังใครมีสิทธิ์ ชี้ขาดว่าใครดีแล้วโดยลำพัง คิดดูดีหรือยัง